มีหลายๆคนติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเหรียญ5 บาท ปีพุทธศักราช 2531 นะครับ ปี 2531 เป็นเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ.แรกที่ผลิตขึ้นมาในรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ เหรียญ5 บาทนั้นมีผลิตมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่เป็นอีกคนละรูปลักษณ์คนละรูปแบบนั่นเอง แต่ในรูปแบบ ด้านหลังที่เป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ.แรกนะครับ และก็มีพี่น้องหลายๆคนสนใจในการเก็บสะสมนะครับ ว่ามีหลายๆท่านประกาศรับซื้อกันเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับ ในราคาถึง 1,500 บาทนะครับ แต่เหรียญนี้มีราคาการประเมินเพียงแค่ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับทำไมเขาถึงกล้าซื้อกล้ารับแลก ในราคาถึง 1,500 บาท เรามาดูข้อมูลไปพร้อมๆกัน ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องข้อมูลเหรียญนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับพี่น้อง ถ้าคลิปใหม่ๆออกมาเราจะได้ไม่พลาดในคลิป นั่นเองนะครับ ในข้อมูลใหม่ๆ ก่อนใครเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องก็ฝากด้วยนะครับสำหรับการกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ พี่น้องพร้อมแล้วเราไปที่เหรียญ5 บาทได้เลยนะครับ เหรียญ5 บาทที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2531 ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ท่านเห็นวงกลมอยู่นี้ไม่ใช่ใบหวยนะครับ งวดนี้อาจจะเป็น 12 หรือ 10 ก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับลูกกลมๆไม่เข้าใครออกใครนะครับ <laughs> นะครับ 12 หรือ 10 อันนี้ก็ไป ดูกันเองนะครับใครมีตัวเลขไหนที่ถูกใจก็เอาละนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับ เหรียญ5 บาทเป็นเหรียญกระสาบ คิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับภายในวงขอบเหรียญนั้นเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยม นะครับ ขอบวงในนะครับเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยม ด้านในวงขอบนั้นระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับพระประธานนั้นเป็นองค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองหยาบโดยรอบ นะพี่น้องเป็นเฟืองหยาบโดยรอบด้านหลังเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามหรือว่าในสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดแหลมนะครับไม่ได้มี ข้อมูลในการจัดสร้างขึ้นมานะครับพี่น้องไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดว่าจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ.ใดแต่มีมานมนานแล้วนะครับวัดแหลม ได้มีการปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาบูรณาการขึ้นมาใหม่หลายหลายรอบและหลาย รัชกาลด้วยกันนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับซึ่งมีความโดดเด่นและความสวยงาม เหรียญปีพุทธศักราช 2531 นั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น 44,503,000 เหรียญ UNC 150 บาทส่วนที่บอกว่าเขาซื้อกันในราคาหลักร้อยหลักพัน ก็อยู่ในวงกลมนี้นะครับพี่น้องต้องดูนะครับพี่น้องดูในวงกลมนะครับเราจะเห็นเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งตรงท้ายทอยนะครับภาษาพื้นบ้านเนาะตรงท้ายทอยนะครับเราจะเห็นเป็นแผ่นของนิกเกิลนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่แม่แบบแม่พิมพ์นะครับ ที่ถูกกดทับลงไปแล้วก็ทำให้เป็นริ้วรอยหรือว่าเป็นร่องนั่นเองเวลาปั๊มชิ้นงานนะครับปั๊ม เหรียญลงไปจึงทำให้มีลักษณะ คล้ายๆกับมีแผ่นติดตรงท้ายทอยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่แหละคือตรงจุดที่นักสะสมเขาประกาศรับซื้อแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับช่องของกาก้าพารวยก็อีกเป็นช่องหนึ่งนะครับที่มีการรับซื้อเหรียญลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันก็อยากมีไว้ในครอบครองบ้างนะครับอาจจะมากหรืออาจจะน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยเนาะขึ้นอยู่กับต้นทุนนั่นเองเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าต้นทุนพอนะครับก็อาจจะซื้อได้ในจำนวนที่เยอะนะครับ ช่องกาก้าพารวยก็ไม่ใช่ช่องที่ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ก็ต้องซื้อเพื่อการเก็บสะสมเช่นเดียวกันเพราะว่าหาเองนั้นคงจะยากนะครับก็เลยฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นเป็นหูเป็นตาเป็นเรี่ยวเป็นแรงในการจัดหาเหรียญสวยๆงามๆนั่นเองเนาะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2531 แต่ถ้าเป็นเหรียญที่เป็นปกติยังไม่มีการซื้อขายกันนะครับ เหรียญที่เป็นปกติยังไม่มีการซื้อขายกันพี่น้องต้องดูก่อนนะครับพี่น้องดูให้เข้าใจทำความเข้าใจกับเหรียญกับข้อมูลต่างๆที่ทางช่องหลายๆช่องเขาลงกันนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลให้กับทุกๆท่านได้นะครับในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยไม่ว่าเป็นเหรียญชนิดราคาใดเราก็ต้องหัดสังเกต ในลักษณะเหรียญที่ผิดปกติบ้างนะครับก็ขอฝาก ทุกๆท่านไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ